โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม eFootball 2023 นะครับผม มาครับผมวันนี้โอ้โห เพิ่งอัปเดตมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผม
Okay.
นี่เลยครับ Player of the Week ครับผมนี่ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงนะ นี่เลยครับผมซาร่า โอ้โห โหดจริงๆครับนี่แต่เสียดายนะครับผม ไม่น่าจะตันร้อยนะตัวนี้นะผมว่านะ เพราะมันแค่95เองทุกคนโอ้โห เกินไป แต่ประเด็นหลักของผมเนี่ยคือที่ผมอยากได้ก็คือนี่เลยครับผม เนลสันนะโอ้โห อย่างตึงครับตัวนี้ แล้วก็อะไรกัน เดปายก็น่าสนใจนะครับผม คือแบบมาตัวล่างๆก็ได้นะทุกคนนี่ตัวนี้เลยครับผม ขอแค่ ลงพรีเมียร์ลีกนี่คือแบบว่า เราก็ได้ลุ้นแล้วนะครับผมว่าจะได้ตัวดีๆไหมนะครับผมอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะผมขออนุญาตสุ่มเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมไป เอาเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมไป ขอพรีเมียร์ลีก มา ซาร่าหรือเนลสันก็ได้ครับผม ยังไง พรีเมียร์ลีก มาพรีเมียร์ลีกสวย5 ดาวโจเซ่ซาหรือเปล่า เฮ้ยซาร่าคน <laughs> มาครับผมโมฮัมเหม็ดซาร่าโอ้โห ทุกคนจำคลิปนั้นได้ไหมครับที่ซาร่าร่าง CF อ่ะทุกคนที่มันเป็น CF อ่ะตันร้อยอ่ะที่ผมไม่ได้อ่ะแต่ผมมากลับมาได้ร่างนี้แทนอ่ะโอ้โห มันยังไงวะเนี่ย <laughs> ผมคุ้มไหมเนี่ยทุกคน มา ต่อเลยทุกคนครั้งที่2พรีเมียร์ลีกปะ ผมว่าซาร่าร่างนี้น่าจะ98ว่ะทุกคนผมว่านะ ไม่น่าจะ97หรอกน่าจะ98อ่ะทุกคน อังกฤษเอ้ยไม่ใช่อังกฤษ <laughs> อะไรเนี่ยฝรั่งเศสโอ้โห เกินไป ขอพรีเมียร์ลีกได้ไหม โอ้โหเกิน ลีกเกิน โห มาทำไมครับเนี่ย โห มาครับผมตัวนี้เลย ขอหน่อยขอหน่อย full อาร์เซนอลนะผมนี่มี super sub ด้วย พรีเมียร์ลีก4ดาว แค่นั้น รู้เรื่องครับผม ไป เอ้ยเดปายก็ได้นะทุกคนผมก็อยากได้นะ ไปครับผม พรีเมียร์ลีก4ดาว ยังไง ลุ้นลุ้นลุ้น สวย4ดาว สวย ใช่ไหม ใช่ไหม เรียบร้อยทุกคน <laughs> ว้าวผม โอ้โห สมหวังว่ะ เอาว่ะ ทุกคน โอ้โห เกิน อย่างตึง มาครับผม เฮ้ยวันนี้ดวงมาว่ะทุกคน ดวงผมมานะครับนี่โอ้โห4ดาวพรีเมียร์ลีก โอ้ย พอใจแล้วแพ็คเนี่ยโอ้โหหวานเจี๊ยบครับผมบอกเลย หวานเจี๊ยบ โอ้โห ตัวนี้ก็เปิดแม่นนะทุกคน ผมเคย สุ่มได้ในรหัสรองอยู่นะครับผม ตัวนี้นะ ผมเคยสุ่มได้แล้วเอามาเปิดอะโคตรแม่นอะทุกคน ใช้ได้เลยนะ แล้วโหเป็น hole player ด้วยทุกคน แต่ขอ เดปายก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้เลย เดปายครับผม มา มี double touch ด้วยทุกคน ไปครับผม ดูซิว่า เอาตัวเต็มอีกแล้ว ทุกคน ตัวสุดท้าย ขอ เดปายแล้วกันนะครับผม ไป ลุยครับ เดลิกก็ได้นะ เอาจริง ไป ดูซิว่าจะลงสเปน หรือว่าเยอรมัน หรือยังไง ไปดูกัน ทุกคน ยังไงครับ ยังไง ไม่มีเดลิก เฮ้ย ใช่เปล่า ใช่เปล่า เดียบี้เหรอ โอ้โห ผมยังไม่มีสักร่างเลยนะทุกคนเดียบี้เนี่ย โอ้โห มาแล้วครับผมนี่ อย่างตึงทุกคน ก็ยังดีครับผม 5 ดาว และอันนี้เป็น hole player ด้วยทุกคน ถนัดเท้าซ้ายนะครับผม โอ้โห มาว่ะ เดี๋ยวผม full อะไรดีทุกคน เอาอาร์เซนอลกับ ลิเวอร์พูลแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวครบหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปจัดดูครับผม ไป นี่ครับผม full ลิเวอร์นะครับ นี่ซาร่านะครับผม แต่ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมมีซาร่าร่างนี้นะครับผมร่าง ตัน100นะครับผมเป็น roaming flank นะครับ คนละสไตล์กันนะทุกคน แต่ว่าก็เล่นปีกขวาได้ตำแหน่งเดียวเหมือนกันครับผม นี่ครับฟิบิโน่ครับ โอ้โห เสียใจกับแฟนหงด้วยนะครับผมที่ต้องเสียฟิมิโน่ไปนะครับผม เขาออกมาพูดแล้วครับว่าไม่ต่อสัญญากับ ลิเวอร์พูลแล้วนะครับผมก็ต้องไปลุ้นกันครับว่า ฟิมิโน่จะไปอยู่ทีมอะไรนะครับผม ต่อไป เราไปดู full อาร์เซนอลกันครับผมไป นี่ครับผมเกือบ full อาร์เซนอลครับ ขาดนายประตูนะครับผมแรมเดลนะครับผม ต้องขอโทษแฟนอาร์เซนอลจริงๆนะครับผมคืออาร์เซนอลเขาไม่ได้เล่นหลัง3แบบนี้หรอกครับผมเขาเล่นแผน 4-3-3 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมหรือ จำผิดอะไรต้องขออภัยจริงๆนะครับผมคือที่ขาดก็คือซินเชนโก้นะครับผมแล้วก็ แรมเดลนะครับผมคือซื้อก็ได้แหละแต่ว่าช่องนักเตะมันเต็มนะครับผม ก็คือเราต้องลบขายนักเตะอีกก็ผมก็ ขี้เกียจนะครับผม เห็นเขามีข่าวบอกว่า จะมีการเพิ่มช่องนักเตะนะครับผมแล้วก็มีการ ใส่ skill ให้นักเตะนะครับผม แต่ก็ต้องรอดูกันนะครับผมอัปเดตเดือนหน้านะครับผมอัปเดต อะไรจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาในเดือนหน้านะครับผม นี่ครับผมฟู อาร์เซนอลนะครับผม เกือบๆนั่นแหละ เนลสันก็ 95 เลยนะครับผม boost ไป 4 แต้มเลยนะครับผมนี่จาก 91 เป็น 95 นะครับผม แล้วก็ผมจะเอาตัวอื่นมาลงให้ดูด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับ เล่นเป็นสไตล์ Creative Playmaker นะครับผมเล่น AMF ได้ CMF ได้ DMF ก็ได้นะครับผมนี่โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็นี่ครับผม เดบี้ครับผม โอ้ player 97 เหมือนเดิมครับผม เพิ่มเติมคือ SS นะครับ <laughs> ครับผมสำหรับคำคมท้ายคลิปของเราวันนี้นะครับ อยากเป็นหน้าจอโทรศัพท์ที่เธอใช้ครับถึงจะไม่ได้อยู่ในใจแต่ก็ได้อยู่ในสายตาครับผม
ที่ตรงนี้ฉันจะได้เจอหน้าเธอ
<laughs> ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ
คงไม่มีที่ใดที่ดีต่อใจเหมือนตรงนี้